อาหารเที่ยง กินปลา กินบ่ เฮ้ย
กะหรี่นะ กะหรี่นะ
หลานว่าอะไรกินบ่
โอ้ย หนูบ่มีน้ำจิ้มแหม น้ำจิ้มแม่ไปคนเดียว
พกไปกัน พกไปกัน
เอายังโปกไว้
นี่พกไปกัน น้ำจิ้มมันมี รอน้ำจิ้มกัน
เอาอีหยังโปกไว้ดีล่ะ บ่กินละ แซ่บ ไก่มันน่าจะแซ่บ ไก่มันน่าจะแซ่บ
นั่น
เห็นบ่ โล 350
อิหยัง 300 400 พุ่นเนี่ย ปลาแม่นเขาเฮ็ด นี่เฮ็ดกินเองเนาะ เอามาไกลๆ ดู
เอาก็นี่
เหลืออยู่อีก
นี่เป็นจ้อนมาเปิด ผู้ใด
บ่กิน บ่กิน
โอ้
เอาไว้ให้น้องกินตอนค่ำพุ่นน่ะ เออ
เมี่ยงปลา เมี่ยงปลาเผาจ้ะ บ่สุกปานใด มันนัว มันแซ่บ สุกหลายมันบ่แซ่บอะ ปลาเผาเนี่ย
ก็ใช้ช้อนมาเลย
โอ้ กินได้ มันคำใหญ่ปานนั้น มันกินได้ มันไปคึกๆ ไปหาเห็ดอีกเนาะ
เฮ้ย
เลาะมึงธรรมชาติ
ไปอีกแล้ว หาเห็ดอ่ะ
บ่ไปหาแล้ว
ว่าสงสารหนูนั่งหันหลังนะ เจ็บหลัง
ไปสองคน ไปสองคน
สมุนไพร ก็กินร้านเขากับแปะ 500 เนาะ น้ำโค้กก็ แซ่บ
บ่กินเลย บ่กิน
กูบ่กิน
เพราะว่ากินท้องมัน
ตัวนั้นมันอยากอยู่ว่ะ มันก็ดีอะ
ก็ทำดีแล้ว
ผู้ใดไปอะ ใส่อยู่ตลาดนี่ ร่วมกับผักนี่ น้ำจิ้มตำเองนะครับเนี่ย ปลาเผา เผาเพราะเราลวกนี่แหละ มันหวาน ผัก เฮ็ดกินยามบ่ายครับ เก็บเห็ดก็ไว้ดอก เดี๋ยวจะไปกินข้าวป่าอยู่ เอากินแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ มันเป็นจั่งใด มันฝนตกดู มันล้นบ่ หน้าวัด หน้าวัดล้น ล้นบ่น้องเต้ย อันนี้คุณนายนี่ สวัสดีค่ะก่อน คุณนายสวัสดีค่ะก่อนนะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณนายครับ ผู้เดียวปากเปียกปากยาก
มันก็เป็นบ่แซ่บบ่แซ่บแล้ว มันขับมาจ้ะ มันกินมัน
ยันได้ยังไง เดี๋ยวพาไปกิน
มันคือหอม นี่สิไปยัง
ลูกปลา ไง นี่ มันสิ 70 บาทนี่
90
โอ้ 90 คือกินร้านเขาเนี่ย 200 เพิ่ม เขาสิเสีย เขาเสีย
ตัวนึง อิ่มแล้ว ตัวละโล เนื้อน้ำกับตัวละโล โลก็ถึงกันบ่บุ มันก็ 150 50 ก็ 100 150
เฮ้ย แซ่บ อิ่มค่ะ
ยันกล้องสิ
มันจะแม่บ่อิ่มแต่
ยันกล้องสิหล่น
โอ้ แต่ว่านี่พอดีเลย หัวมันสุกพอดีเลย โอ้ เผาหน่อยๆ เลย นะ ผักกันทีพี่น้องนะ เอาไปใกล้ๆ เห็นสดปลาก่อน มาเด้อ พี่น้องป้องปาย ฝนตกครับ สิตกหนักอยู่ เบิ่งในนั่นน่ะ แอบเปลี่ยนไทย พริกนี่ จั๊วะ
แซ่บ
เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวพา ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งเลาะเบิ่งน้ำว่ามันไหลบ่
อยากไปนำ
น้ำมันไหลแฮงบ่ ไปเบิ่งน้ำ
ไปนำแน่พ่อจ๋า
หน้าวัดนะครับ ไปตรวจสภาพเบิ่งกัน เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แล้วครับ กดกระดิ่งเพื่อที่สิเตือนคลิปต่อๆ ไปครับ ให้ครับพี่น้องได้รับชมเบิ่ง สวัสดีครับ